พอดีมาพ้อดอกกระเจียวนะครับ สองสามดอก แล้วเก็บไป เสียดายมันเนาะ ดีกว่าถิ่มเนาะ สองดอกเนาะ ในป่าเลยแหละ ในป่า มันพ้อ ก็เลยต้องเอา มาสับกับเพิ่น มุ่นหมด กูว่า สับ สับ มุ่นมา เออ มันแก่นแต่ดิน กินกับแก่นเว้ย ต้มแจ่วสองดอก กินคนละดอก มาสองคน เอ้า สับมึง แข็ง นี่แหละ กำลังจุ่มๆ สองดอก
ออกเว้ย
โอ้ย ช่างมัน ใส่ถุงอ่ะ ก็ได้สองดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ กินคนละดอกไป ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง ได้กินคนละดอก มันหายาก นี่ได้ไปเลาะหาเนาะครับ เอาเลาะย่างหาผักกระทงผักกระสาไปเรื่อยนี่ ก็นี่ก็มีกับเพิ่น หลายต้น มันก็ต้นมันนะครับ บ่เห็นดอก สมัยแต่กี้ของมันออกหลายเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นหาแบบอันนี้เว้ย เพิ่นหาแบบบ่อนุรักษ์กันเนาะครับ มันก็ฉิบหายหมดแล้ว แต่กี้เขาหาช่วงเป็นเด็กน้อยนักเรียน ผมก็มื้อไปเรียนก็ตื่นแต่ตี 4 ตี 5 มาหาแต่เช้าเนาะ หาไปขาย ได้มื้อละ 5 บาท 10 บาท มาหากับหมู่พี่น้อง พวกลูกพวกหลาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพามาหาเนาะ ในป่าในดง ขี่มาหาแต่เช้า ได้ 5 บาท 10 บาทไปขาย แต่เดี๋ยวนี้เขามาเล่นทั้ง เอาทั้งดอก ขุดทั้งต้นไปเนาะ บ่เหลือเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้หายาก ถ้าผู้ใดหาได้มื้อละ 10 ดอกนี่ถือว่าบุญแล้ว ซุมื้อนี้ โอ้ย เสียจนมุ่นก็บ่พ้อครับ หายากอีหลียอมรับ ผมก็อยากขุดไว้อยู่ ต้นมันนี่ บ่มีสวนคือเพิ่นเนาะ ผมว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือน เทิงๆ ปลูกแนวกินได้ หลังคา ปลูกทั้งหลังคาเลย ต้นมันก็หลายอยู่ ต้นน้อยๆ นี่แน่ แต่มันบ่มีดอก บ่มีหยัง แต่ถ้ามันหามันมื้อก็สิได้กินอยู่ดอกครับ ได้กินอยู่ดอก ผู้ละดอกสองดอก พอมีแฮงว่าปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง แต่ถ้าหาไปขายคือแต่กี้นะ บาท 5 บาท สองดอก 10 บาทเนาะ หาได้ขายบ่ได้ ขุด ไปขายเขาขาย ขายหัวสิจักบาท แต่กี้ 3 บาท 2 บาท เดี๋ยวนี้เขาว่า 5 บาท เท่าไหร่ ผู้ต้องการก็สั่งมาเลย จั่งใด คู่หาไป ผมเอาบ่แพง คู่หาเนาะ กว่าจะหาได้แต่ละเทื่อ แต่ละต้น หัวลงหัว เบิ่งต้นมันนี่เนาะ ต้นน้อยนี่ มันต้นมันก็ต้นน้อยๆ สมัยแต่กี้นี่ต้นมันบ่แม่นต้นน้อยๆจั่งซี้แล้ว กอมันมีก็กอใหญ่เนาะ ก็เว้าโพดก็ใหญ่ส่ำอันนี้แล้ว กอหนึ่งออกดอกสองเทื่อสามเทื่อพุ้นเนาะ มันมีหลายหัวเนาะ ซุมื้อย่างต้นมันนะครับ ต้นมันนี่ ต้นมัน มีแต่ต้น แต่ดอกมันออกต้นหลาย แต่มันต้นน้อยครับ คือว่าต้นมันยังบ่สมบูรณ์เนาะ มันพร้อมที่ยังทันออกดอกนะ ฮะ
เมื่อกี้ให้เขาตาหนึ่ง รอบนี้
มดนะ
สองข้างเลยบัดนี้
มดเข้าตา โอ้ มดเหี่ยวใส่ตาเนาะ ไปเลาะไปเรื่อยๆเลยครับ เลาะออกจากป่า เพราะว่าน้ำก็หมดกินแล้ว ผมก็เริ่มเมื่อยกันแหละ ไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆแหละ พ้อหยังกะสิลงนั่นแหละ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยเด้อครับ ในช่องยูทูบผมกะ อ้อม ป๊ะพาไปขั่วแหละครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมหน่อยเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ